เป็นไงบ้างไปในแง,ง่มุมไหนคะ,ะสภาพจิตใจก่อนอะ,ะสภาพจิตใจเขาเข้มแข็งค่ะหนูว่าเขาเป็นคนแบบว่าล้มแล้วลุกเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าตั้งแต่แบบครบกันมานี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เห็นเขาเครียดกับอะไรเพราะคืนเขาจะเจอดรามา่าวุนี่นั่นเยอะแต่ปกติเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไรนเรื่องนี้มันกระทบถึงครอบครัวด้วยด้ยเงินแม่ก็หายไปเยอะเนาะมันก็ต้องเครียดกันบ้างแหละเออก็เห็นเขาเครียดค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะโอเคแหละก่อนหน้าน้นเขาได้มาคุยหรือมาปรึกษาเราไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาเดินมา จร,จ,รจริงจริงโมเมนต์นั้นมันเกิดช่วงที่ไปภูเก็ต<ะ>ออแล้วเขาเดินมาแต่เขาไม่ได้ปรึกษาเขาเดินมาบอกว่าพี่ได้ถึงโอนตังไปแล้วสองล้านกว่าบาท<ะ>เราก็เยอะเหมือนกันเนาะ,ะแต่เขาแบบประมาณว่าเขาเชื่อมากว่า,าว่าได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเป,เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาส่วนใหญ่หนูจะไม่ค่อยได้แบบว่ามานั่งบอกอยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แค่เดินมาบอกแล้วเราก็เราก็ได้แต่แบบกลวยพรว่ามันจะจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผ่านไปประมาณสิบวันเราก็รู้เรื่องว่า มันไม่จริงนะเล่นมนนรือพี่มันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากหนูว่าอาทิตย์หนึ่งมั้งอาทิตย์หนึ่งป้ะหรือสองอาทิตย์จ้าอย่าใช้คาว่าวงการเลยหนูไม่ใช้ไม่ได้คือคือเหมือนกับว่าพอกลับมาพี่เมาชวนแล้วก็พี่เมากับคุณแม่เล่นไปก่อนแล้วแต่หนูจำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แล้วพอชวนปุ๊บพี่นิกกี้คือเขาเขาก็เหนือนว่าเขาไม่ได้คิดเยอะอะไรเงี้ยเขารู้สึก่มันเป็นการลงทุนเขาก็แป๊บเดียวก็ไปเลยสองล้านกว่าบาทเลยนะแรกเราไม่เราแค่ระคายแบบเตือนเขาเลย เออมันเตือนไม่ได้ค่ะเพราะว่าเงินมันไปแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มา,มาออใช่เขาไม่ได้มาถามว่าเฮ้ยดีไหมเขาบอกว่ามันไปแล้วนะเงินมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนงงๆแบบหนึ่งคือมันคนละทางก็จะไม่ใช่ทางนี้เท่าไหร่แต่พอในเมื่อเขาเลือกทาแล้วเราก็ได้แต่แบบเอ,อขอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยพอมันเลยเถิดเงินตัวเงินก็เกือบหกล้านใช่คือจริงๆเราก็ว่าช่วงลุ้นมันคือช่วงที่ไม่รู้ว่าโดนโกงหรือไม่โดนโกงนั่นน่ะค่อยว่าน่าจะเป็นช่วงที่เครียดที่สุดแต่พอโดนโกงแล้วมันก็เหมือนแบบมันก็ไม่ใช่ความโล่งนะเนามป็ควแบบ ทําใจมันจะเข้าสม,มุดทําใจแต่ตอนที่แบบโกงไม่ว่ามันต้องเขาโทรถามคนเยอะมากแบบเจอรุ่นพี่แบบเฮ้ยสรุปม,มันจริงหรือมันไม่จริงเอาไปเสิร์ชเนต็ตมีทั้งโดนโกงอะไรเงี้ยก็ว่าช่วงนั้นอะคือช่วงที่เขาน่าจะเครียดที่สุดเขามาพอ,อรู้แล้วว่าเป็นเขาโดนโกงอะเขามาเคลียกับก้อยยังไงบ้างนะหนูว่าเขาเซ็งมากแต่ก้อยว่าถ้าในบรรดาทั้งหมดก้อยว่าคือครอบครัวเขาโดนหนักหมายถึงว่าคุณแม่ก็ลงหมดพี่เมาก็ลงหมดซึ่งถ้าเขาหมายถึงว่าถ้าเขาแบบไม่ เข้มแข็งอ่ะอก็อยว่ามันก็จะหนักอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเขาว่าเอ้าคูก็ตรงๆว่าจากเงินที่เขาลงไปอ่ะคืออาจจะเจ็บแต่ว่าเรายังแบบฟื้นขึ้นมาได้อ่ะม,มันก็เป็นความเจ็บที่แบบเซ็งแต่ว่าเขายังฟื้นขึ้นมาได้ท่านเทียบกับในทุกคนที่ลงทุนอะไรเงี้ยพี่ก้อยให้กาลังใจยังไงบ้างก้อยให้เขาเข้มแข็งก็กอดอ้อรอไปเรื่อยหนูไม่ได้หนูไม่ได้อยากมาแบบ take it serious อะไรเงี้ยแต่ก็พยายามแบบช่วยช่วยช่วยเออช่วยเขาลมดีแต่ว่าจะไม่ได้แบบว่า อย่างนี้สิอย่างนี้สิหนูรู้สึกว่าเขาจัดการได้อตอนนี้การงานเสียเลยไหมหรือว่าเขาตั้งหลักไปอยู่ตั้งหลักได้แต่ช่วงแรกไม่หนูว่านี่คือความไม่ดีของเขาคือพอเขาเสียเปิล่าสิ่งที่เขาบอกหนูพูดว่าไม่ว่ายัางไงเขาจะต้องได้เงินคืนใช่หนึ่งหาใหม่ได้เงินคืนคือเขาจะต้องถ่าย y o ย t ท b e เสียไปหลักล้านแต่ว่าต้องได้เงินใช่ยังไงต้องได้เงินคืนจากการถ่าย u t u b e แบบมีลูกค้าหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องแบบได้ค่าวิวอะไรเงี้ยหลักหมื่นหลักพันก็ต้องได้เงินคืนมาบ้างแหละคือเขาคิดบวกอะค่ะก็เลยแบบพอพอเราเห็นอัติจูดเขาเราก็รู้สึกว่าไม่ได้หน้าเป็นห่วงแต่เขาเป็นตัวหลักในการแบบเออบน้องปอบแม่จะไปทางด่าค่ะเชื่อกันด่าก็คือแบบว่าเขาก็ใจใจใจคือเขาก็พูดกันไปตรงเท่าที่หนูฟังอะสิ่งที่หนูว่ามันน่าละก็คือเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้ด่าเลยที่แบบน้องโดนโกงแต่เขาก็จะด่าาถ้แบบ น้องเขารู้สึกเขาไม่ไหวแล้วเพราะจิมพี่เมาไม่ได้โดนรอบแรกเขาเคยโดนมาก่อนหน้านั้นซึ่งพี่นิกกี้เขารู้สึกว่าเหมือนถ้าล้มแล้วเหมือนมันล้มไปเรื่ยคือพี่เมาก็บอกเขาเขาเขาหนักทั้งด้านจิตใจอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่พี่นิกกี้เสียใจมากกว่าเออพอเขาเขาก็ไม่ได้ว่าที่น้องโดนโกงอ่ะเขาก็จะว่าที่แบบว่าเออมึงจะอะไรว่ามันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยจะเป็นทางนี้มากกว่ามีความหวังว่าจะได้คืนไหมหรือว่าทาใจแล้ว หนูยายเขาได้คืนนะแต่ถ้าพูดถ้าตามเนื้อผ้าจริงยากมากอ่ะพี่มันแบบมันไปแล้วอะ่ะเขาคือใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่กออ็คืนเถอะยายเขาได้คืนนะ่าสงสารแม่เขาสงสารน้องเขาค่ะเป็นบทเรียนกับเขาเลยไหมหนูว่าเขาต้องจะจําไปจนตายเลยมั้งเพราะมันเป็นการโอนเงินที่เร็วมากแล้วก็เป็นระยะเวลาที่เยอะอแล้วก็พูตลงตคือครั้งคุณแม่เราก็พี่เหมาคือ คือคือปกติสมมุติว่าเรามีแสนหนึ่งาอาจจะลงสักหมื่นหนึง่งแต่นี่เป็นแบบสางอออินไงเป็นบ้านเป็นบ้านอออินอะไรอย่างเงี้ยมีแสนลง99้าหอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบหนักหน่อยอในฐนานะที่เราใช้คำว่าคำว่าแฟนกันแล้วเราปกติที่แบบว่าเขาทาแบบนี้เราไม่ปรึกษาเราไ้งแต่วกไม่เลยอ่ะก็จะเป็นอินเนอร์ว่าอ่าเราก็ได้รู้นะ ไม่ก็ไม่โกรธอ่ะหนูใช่ไม่เป็นการตัดสินใจของเขาเป็นประสบการณ์ค่ะหลังจากนี้คงจะไปช่วยจัดการชีวิตเขามากขึ้นไหมพี่ก้อยก็อาจจะแค่ถามว่าสองล้านสี่ก็ต้องก็ต้องคุยกันนิดนึงเนาะว่าเออจะโอนไม่โอนเออเตอสติแต่สุดท้ายหนูหรือว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะคือแบบอยากทําอะไรมันเป็นเงินของเขาสิทธิ์ของเขาหนูแล้วแต่เขาค่ะเรื่องคำคำบ้างจำคำลูกคู่เอาไปเกตนางชอบคนสวยมากเอาไปซักค่ะ รูปก่อนใช่ไหมคือจริงๆเขาเป็นคนชอบคนสวยถึงเจอพี่ใหม่ดาวิกานางก็พี่คือเขาเป็นคนตาออกหน้าออกไปแล้วเห็นก็จะเขินแบบเราเห็นแล้วเราก็ใช่แล้วเราเห็นแล้วก็แต่นี่ไม่เก็บอาการอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอ็นดูค่ะเหมือนกับเราเจอคนหลออะไรเงี้ยเออแล้วพอกับพี่เกดเขาก็ลงเห็นหน้าก็แบบยิ้มหวานอะไรเงี้ยก็เลยแซวไม่มีอะไรโดนดับฟันอืมก็พนางบอกพนังไปซักใช่ไหมเออพอดีว่าแบบว่าได้แวะไปบ้างเขาพอดีอะไรเงี้ย มันมันวางอยู่กูซะหน่อยประมาณนั้นใช่ใช่ค่ะเป็นแบบนี้กับทุกคนสาวเขาก็หนูว่าเขาเป็นเออแกงแกด้วยแล้วก็สําหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอาทพุ่ต้องสมุิหนูเจอคนหล่อหนูก็รู้สึกว่าโอ้อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเราเรารู้สึกว่ามันอยู่หยุดมนมีเส้นที่ให้เกียดกันนะคะอะไรเล่นอะไรจริงเราก็เรารู้แฟนคลับเขาเข้ามาบอกว่าเอ้ยพี่ ที่ก้อยแก้ที่นิเกินไปหนยอะอย่าบอกเขาไหมาจริงจริงดีแล้วที่แบบว่าทําขนาดนั้นไม่ถึงว่าอะไรนะคะเกินไปที่เอาเสื้อไปซักมันจะไม่ซักหรอไม่มีแฟนอ่ะเออจะเก็บหรอออเี้ย๋อดับฝันก็อยู่ในฝันเธอนะเราก็ไปซักโบตีเออแล้วพี่เกย์เขาก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงมันเป็นมุกมากกว่าก้อยว่านะชิวๆจริงจริงเนาะโอ้ยไม่เพราะว่าไม่คน หนูว่าอันนี้มันหนึ่งเป็นงานสองหนูมันเป็นนิสัยเขาหรือว่าหนูรับคนสิ่งนั้นได้ไปแล้วใช่หนูว่าถ้าจะโคบเขาก็น่าจะต้องรู้สิ่งนีเน้เป็นพื้นเขาอยู่แล้วแต่ถ้ามันมาเป็นเรื่องจริงไอ้นี่จริงมันจะอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ,ะไม่มีทางที่มันจะมาพิมพ์เล่นอย่างงี้หรอกไม่ปล่อยให้เ,ออเขาโมาโนไปนห,นหน่อยนิดนึงหรออะไรคะไม่ปล่อยให้เขาฝันเปน,นิดนึงต้องไปถามแฟนพี่เกดก่อน <laughs> <laughs> แฟนพี่เกดอาจจะว่าเฮ้ยมึงใครอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แต่ว่าหนูชิวๆค่ะสนุกสนุกโอเคครับบายา